ไม่ได้ไปต่อ ค่ะ ค่ะพอหลังจากนั้นก็คือมีกลับมาคุยกันบ้าง แต่ว่าก็หนูก็พยายามตีตัวออกห่างแล้วก็จนสุดท้ายก็คือหนูกลับไปอยู่บ้านแล้วหนูก็บล็อกเฟซทุก
อยู่แล้วนะครับนะพี่ไปติดต่อบังคับคดีที่เชียงใหม่นะให้บอกว่าเชิญ
ได้ได้ครับ
เจ้าหนี้แบงก์ออมสินมาทำการไกล่เกลี่ยนะครับ เอาตามนี้นะครับ
ไปก่อนวันไกล่เกลี่ยก็ได้นะอาจารย์
ไม่ต้องพี่ไปได้ทุกวันนะอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ต้องไปหากัน ใช่
ค่ะ เราไปติดต่อโดยตรงเลยนะคะ
เพราะเชียงใหม่ก็จับไปก่อนหน้านั้นแล้วเพราะงั้นเราก็ไปติดต่อบังคับคดีนะครับเพราะทุกจังหวัดเนี่ยบังคับคดีก็ทำหน้าที่ในการไกล่เกลี่ยด้วย
ค่ะ
ก็จะมีศูนย์ไกล่เกลี่ยประจำจังหวัดนะครับไกล่เกลี่ยเรื่องอะไรไกล่เกลี่ยเรื่องนี้แหละแล้วก็ไปพบเจ้าหน้าที่เขานะเขาจะเชิญทางออมสินเนี่ย
ศัตรูก็มีโอกาสสูง
ของภาวะผู้ป่วยที่อยู่
นั้น
ทีมชายจะชิงก่อนในช่วงเวลา 15 นาฬิกา
เด็นหนึ่งที่
ให้ทุกคนได้ดู ทุก
ละบริษัทซึ่งก็มีอยู่ 2 บริษัทด้วยกัน
เอา เพราะบ้านอยู่ติดกัน ค่ะแล้ว
ลูกค้าครับนั่งจิบกาแฟเย็น
เอาตามนี้นะผมมองไว้
ค่ะก็เลยลองคุยดูเขา
กลางสักคนไหม
ดูอยู่นี่กระเพกไหมคะ
นี่ไม่กระเพกนะฮะ
อ๋อ
เฮ้ย
เขาก็งงเหมือนกันนะคะว่าเฮ้ย
เสียงรถอ่ะวิ่งมาจากทางนู้นอ่ะ
ล้อมในมิติที่หลากหลาย
PPTV เอาใจคอ
มาหาเราเราไม่รู้ว่าคนนี้เป็นหรือคนนี้ไม่เป็น